มันมีข่าวชิ้นหนึ่งซึ่ง สื่อมวลชนในประเทศไทยไม่มีใครสนใจเลยแต่ข่าวชิ้นนี้มีนัยยะมากมันสะท้อนให้เห็นมิติอีกหลายมิติที่ เราเคยพูดมาแล้วในเรื่องของการใกล้ที่จะล่มสลายของระบบดอลลาร์หรือระบบการเงินของทางตะวันตกวันศุกร์ที่31พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี้ยจนถึงวันเสาร์ที่1มิถุนายนสื่อในอินเดียตีข่าวใหญ่โตมโหฬารมากเลยว่าธนาคารอินเดียธนาคารกลางอินเดียหรือที่เขาเรียกว่า Reserve Bank of India RBI ท่านผู้ชมรู้ไหมเขาตัดสินใจโยกย้ายทองคำแท่งที่เก็บสำรองจำนวนกว่า100ตันฝากเอาไว้ที่อังกฤษสหราชอาณาจักรกลับประเทศอินเดียการเคลื่อนไหวทองคำสำรองครั้งนี้ของธนาคารกลางอินเดียนับเป็นครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ 33 ปีหรือตั้งแต่ปี 2534 ท่านผู้ชมครับประเด็นที่น่าสนใจในเรื่องนี้อยู่ตรงไหนท่านผู้ชมครับคือหนึ่งปัจจุบันเดือนมีนาคม 2567 อินเดียธนาคารกลางอินเดียนะฮะมีทองคำสำรองอยู่ราว 822.1 ตันคิดเป็นมูลค่าประมาณ 60,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐทองคำสำรองทั้งหมดนี้ราวครึ่งหนึ่งรัฐบาลอินเดียนำไปฝากไว้ธนาคารต่างประเทศเช่นธนาคารกลางอังกฤษหรือธนาคารเพื่อการชำระหนี้ระหว่างประเทศ BIS 2เหตุที่ธนาคารกลางอินเดียนำทองคำสำรองครึ่งหนึ่งไปฝากไว้นอกประเทศนั้นเกิดขึ้นมานานแล้วในหน้าประวัติศาสตร์ของประเทศรอบล่าสุดอินเดียนำทองคำไปฝากไว้ที่ต่างประเทศครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นในยุคถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมทศวรรษที่ 1990 ขณะที่อินเดียประสบปัญหาเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจธนาคารกลางอังกฤษปัจจุบันรับฝากทองคำสำรองประเทศต่างๆไว้มากถึงราว 400,000 แท่งตลาดลอนดอนเป็นหนึ่งในการตลาดค้าทองคำที่สำคัญสุดของโลกเช่นเดียวกับตลาดนิวยอร์กทำให้ประเทศต่างๆนำทองคำของตนเองไปฝากที่นั่นเพื่อเหตุผลทางด้านสภาพคล่องและการสะดวกในการซื้อขาย 3. สาเหตุสำคัญที่ธนาคารกลางอินเดียตัดสินใจนำทองคำแท่ง100 ตันที่ฝากไว้ที่อังกฤษกลับประเทศเพื่อลดค่าใช้จ่ายในการฝากทองคำที่สำคัญคือเพื่อลดความเสี่ยงในการถูกยึดทองคำดังกล่าวกรณีถ้าเกิดมีความปัญหาด้านความสัมพันธ์หรือมีสถานการณ์ความไม่แน่นอนด้านภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างประเทศตัวอย่างที่รัสเซียถูกยึดเงินสำรองระหว่างประเทศมูลค่ากว่า 300,000 ล้านดอลลาร์นั้นก็เป็นตัวอย่างที่น่ากลัวมากหรือกรณีอัฟกานิสถานถูกสหรัฐแช่แข็งเงินสำรองกว่า 7,000 ล้านดอลลาร์หลังจากที่กลุ่มตอลิบันเข้ายึดอำนาจคืนอีกครั้งเป็นต้น 4 ครั้งล่าสุดที่อินเดียพยายามดึงทองคำในปริมาณมากเช่นครั้งนี้เกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายน 2552 เมื่อธนาคารกลางอินเดียซื้อทองคำกว่า 200 ตัน จากกองทุนการเงินระหว่างประเทศ IMF 5 สำหรับทองคำ 100 ตันที่ธนาคารกลางอินเดียจะนำถอนกลับมาจากอังกฤษนั้น จะถูกเก็บไว้ที่คลังสำรอง2แห่งคือคลังที่นครมุมไบและเมืองนาคปุระ ทั้งนี้ในปัจจุบันเงินสำรองระหว่างประเทศอินเดียนั้นอยู่ที่ระดับ 464,000 ล้านดอลลาร์หรือเท่ากับมูลค่าสินค้านำเข้าประมาณ 11 เดือน ขณะที่ตัวเลขการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจนั้นอยู่ที่ระดับ 8.2% ผมวิเคราะห์อย่างนี้ครับ เรื่องนี้เนี่ยสื่อต่างๆในอินเดียทั้งเล็กทั้งใหญ่ต่างประโคมข่าวกันหมด ระบุรายละเอียดอย่างชัดเจน แต่ท่านผู้ชมสังเกตอะไรไหมผมเนี่ยสังเกต สื่อฝั่งตะวันตกทั้งในอเมริกาอังกฤษยุโรปออสเตรเลียญี่ปุ่น เงียบฉี่กันหมดเลย แม้แต่สื่อในเมืองไทยก็ไม่มีใครเล่นข่าวนี้เลย เพราะส่วนใหญ่นั้นรับข่าวจากสำนักข่าวตะวันตกกันหมด ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลข้อมูลข่าวสารของฝรั่ง รอยเตอร์ AP AFC BBC CNN ไม่เล่นข่าวนี้ ตัวเองก็ไม่เล่นด้วยเหมือนกัน ภาษาข่าวเขาเรียกว่า self censor censor ตัวเอง แต่ท่านผู้ชมรู้ว่าข่าวเรื่องการที่อินเดียดึงทองคำแท่งกลับที่ฝากไว้อังกฤษกลับมา 100 ตันนั้น ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญมาก ทั้งในเชิงเศรษฐกิจการเงินรวมทั้งภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างประเทศ เพราะเมื่อเพจคุยทุกเรื่องสนธิลงข่าวนี้ไปมีผู้คนเข้ามากดไลค์มากกว่า 17,000 ครั้ง มีความเห็นและคำถามน่าสนใจมากมายหลายร้อยคำถาม เช่น อินเดียกลัวอังกฤษชักดาบทองคำหรือเปล่า อินเดียคาดการณ์ว่าสงครามใหญ่อาจจะเกิดขึ้นในอังกฤษหรือเปล่า เลยถอนทองออกมาก่อน อินเดียเห็นตัวอย่างรัสเซียโดนยึดเงินทุนสำรองระหว่างประเทศใช่หรือไม่ เลยเกรงว่าถ้าไปทำอะไรขัดใจชาติตะวันตกจะถูกยึดทองคำบ้าง หลายคนบอกว่านี่เป็นสัญญาณการใช้ทองคำเป็น สำรองเงินตราอย่างเป็นทางการในสกุลบริกส์ของกลุ่มบริกส์ใช่หรือไม่ หรือว่าเป็นสัญญาณโลกสงครามโลกครั้งที่3หรือเปล่า หรือไม่อินเดียคงไม่ไว้ใจอังกฤษที่เอาตัวเองไปพัวพันกับสงครามในยูเครนมากเกินไป จนคิดว่ามันเสี่ยงเกินไปที่จะเก็บทองเอาไว้ด้วย นี่ความเห็นของคนที่เข้ามาถาม ผมคิดว่าหลักๆแล้วเนี่ยโดยพื้นฐานแล้วเป็นคนที่เข้ม แล้วก็เรื่องเงินเรื่องทองนี่ระมัดระวังตัวมาก การที่จู่ๆผ่านไปแล้วหลายสิบปี แล้วอินเดียมาถอนทองคำออก 100 ตันจากอังกฤษนั้นจำนวนปริมาณก็ไม่ใช่น้อย แสดงว่าอินเดียกำลังกังวลว่าไอ้ทองคำ100 ตันของตัวเองนั้นอาจจะถูกแฮปภาษาวัยรุ่นนะถูกแฮปไปโดยประเทศทางตะวันตกถ้าเกิดมีความขัดแย้งกันซึ่งถูกต้อง เพราะการที่อเมริกาแล้วทางตะวันตกยึดเงินทุนสำรองรัสเซียไป 300,000 ล้านนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของการล่มสลายในเรื่องความเชื่อมั่นของระบบธนาคาร หรือความที่ไว้วางใจที่จะฝากเงินฝากทองของตัวเองเอาไว้กับที่ประเทศทางตะวันตก เรามักจะมองเชิดชูประเทศทางตะวันตก โดยเฉพาะยิ่งอเมริกาและอังกฤษว่ามีความมั่นคง แต่จิตใจของคนอเมริการัฐบาลอเมริการัฐบาลอังกฤษนั้น เปรียบเสมือนงูพิษสามารถฉกกัดเราได้ทุกเมื่อผมคิดว่าอินเดียทำด้วยความป้องกันตัวเองเอาไว้ก่อนดีกว่าอย่างน้อยที่สุด ก็ทองคำของกูทำไมต้องไปทิ้งไว้ที่อังกฤษเอากลับมาดีกว่าก็เลยอยากจะถามท่านเศรษฐพุทธผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยผมไม่รู้ใจครับผมไม่รู้ครับเพราะข้อมูลพวกนี้ท่านไม่เคยเล่าให้ฟังประเทศไทยมีทองคำฝากไว้ที่ไหนบ้างครับผมเข้าใจว่าหลักๆคงอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาท่านผู้ว่าเศรษฐพุทธจะไม่พิจารณาถอนทองคำกลับมาไว้ที่ประเทศไทยบ้างหรือผมแค่ตั้งคำถามถามเฉยๆนะครับอย่าไปคิดว่าผมแดกดันท่านแต่ถ้าเพื่อความสบายใจนะครับผมว่าท่านถอนทองคำกลับมาเถอะจะฝากไว้ที่ไหนก็ตามเอากลับมาเก็บไว้ที่ประเทศไทยเถอะ ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันนะผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม